ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก มีข่าวมาบอกครับ รัฐบาล จะเยียวยา สอง เดือน เดือนละ สามพันห้าร้อย บาท โดยสมัครผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือสมัครผ่านแอปพลิเคชันเราชนะ แต่ ยังไม่เปิดให้ลงวันนี้นะครับ ต้องรอคณะรัฐมนตรีทำการประชุมก่อนในวันที่ สิบเก้า มกราคมครับ ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ไม่ได้รับส่วนนี้นะครับ ส่วนคนที่เคยได้เราไม่ทิ้งกันไปแล้ว ก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ไม่มีอัตโนมัติ ส่วนอาชีพไหนจะได้รับการเยียวยาอย่างไร ต้องรอรายละเอียดในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบเก้า นะครับ เรื่องของการจ่ายเงินเยียวยา ทางกระทรวงการคลังจะเป็นคนดำเนินการครับ เดี๋ยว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  ค่าน้ำค่าไฟก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ หากมีข่าวเพิ่มเติมจะมาแจ้งให้ทราบนะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณอนุวัฒน์นะครับ อนุวัฒน์จัดให้